คุณปาลี พร้อมยัง
ได้เวลาแล้วเหรอ
ใช่ ไป
แกไม่เปลี่ยนใจแน่นะ
แต่คุณต้องช่วยเหลือตัวเองนะ ถ้าขึ้นฝั่งเมื่อไหร่ ให้หนีให้เร็วที่สุด เดี๋ยว
ฉันจะไม่ทำให้แกเดือดร้อน
ขอให้โชคดีแล้วกัน
แกก็เหมือนกันนะ
นี่ แล้วอย่าทำอะไรให้มีพิรุธนะอย่าให้มันจับได้เข้าใจไหม
แน่นอน
อย่าให้มันจับได้ไม่อย่างนั้นเราตายหมด อ่ะ ห่อลูกซะอันนี้พวกหัวไว้ไป คุณปาลี คุณปาลี ใกล้ถึงฝั่งแล้ว นู่นฝั่งอยู่นู้น เดี๋ยวถ้าเกิดคุณถึงฝั่งอ่ะคุณเดินเข้าไปอยู่ในฝูงชนนะ แล้วก็พยายามหา หาผู้คนให้เป็นที่กำบัง เข้าใจไหม
แล้วพวนล่ะ
ฉันมีวิธีของฉันน่ะ แล้วอย่าขึ้นรถโดยสารล่ะ พยายามหารถเหมาให้ได้ไม่งั้นพวกคุณจะตามทัน เข้าใจนะ
เข้าใจแล้ว
คุยแล้วเหรอ
ก็บอกแล้วไง พอมันได้เงินมันก็ตาโต แต่ขออุ้มลูกแป๊บนึงให้มันอุ้มไปก่อน
อย่าให้มันหนีไปได้แล้วกัน
<laughs> ระดับนี้ไม่หนีหรอกเว้ย เดี๋ยวนะ เจ้านายโทรมา ค่ะคุณนาย
ว่าไงนางพวน ถึงไหนละ
ใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ
ดี แล้วนางแม่มันล่ะ
อยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพอถึงฝั่งแล้วให้มันแยกไป
ไม่ต้องแยก พาไปด้วย แกคิดเหรอว่าฉันจะยอมเสียเงินสี่ล้านห้าล้านให้มัน แกนั่นแหละ พอส่งขึ้นรถแล้วก็แยกไป ส่วนไอ้สามคนนั่นน่ะเดี๋ยวมันจัดการกันเอง ฉันโทรบอกมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะ
นี่ฉันแต่งตัวสวย คอยรอต้อนรับลูกชายคนใหม่
ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
<laughs> แกเห็นมือสองมือนี่มะ
ค่ะ
นี่แหละ สองมือนี่แหละที่ฉันเลี้ยงเด็กอย่างมีคุณภาพที่สุดในโลก
ดีที่สุดเลยค่ะ นี่คุณนายสวยจริงๆเลยค่ะ
ไปรีบไปขึ้นรถ
ฉันขอเดินไปส่งลูกที่รถได้ไหม
ได้สิคุณนายบอกว่าฝากเงินมาคนรถแล้วนี่
รีบไปเถอะนะ จะพูดมากทำไม อยากได้เงินจะตัวสั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องผลักฉัน ฉันเดินเองได้
บอกให้ไปไง ผลักฉันให้ล้มลงนะแล้วหนีไปซะ เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยน้อย